ฉันเป็นฝ่ายถูกเหลียวเชื่อกลั่นแกล้งมาโดยตลอดไม่ได้ ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ จูบก็จูบเว้ย มา น้องฟันที่รักกำลังบอกข้าว่าถ้าจูบของข้ามันไม่ถูกต้อง มันต้องแบบนี้ ปล่อยเขาได้หรือยัง ปล่อยนายพลจั่วได้ ขอรับ ในเมื่อตอนนี้ข้าได้ตัวจอมพลผู้นำทหารของศัตรูมาแล้ว ทำไมข้าจะต้องเก็บรองผู้นำไว้ให้รกค่ายทหารของข้าด้วย เชอะ โกรธเหรอ ถ้าเจ้าอยากจะเอาชนะศึกครั้งนี้ มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะ แล้วไงอ่ะ คือเจ้าจะยอมแพ้เดี๋ยวนี้เลยงั้นเหรอ เช่นนั้นมันก็คงไม่ได้หรอก แต่ข้าสามารถแพ้แบบปลอมๆให้เจ้าได้ และเจ้าต้องทำตามคำสั่งของข้าอย่างลับๆ หืม เจ้าคิดได้ฉลาดดีนี่ ต่อให้เจ้าไม่ให้ความร่วมมือกับข้า ข้าก็สามารถตีค่ายตะวันออกเฉียงเหนือของเจ้าให้แตกย่อยยับได้ง่ายๆ เจ้าก็น่าจะรู้เรื่องแค่นี้นะ ข้าทำได้สบายอยู่แล้ว ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องลำบากมากจนเกินไป น้อย การวางกลยุทธ์ของตระกูลเจียง ของข้าแน่นหนาและรัดกุมสุดๆ ที่เจ้าคิดจะเอาชนะได้ง่ายๆน่ะฝันไปเถอะ อย่าลืมสิ ตอนนี้เจ้าอยู่ในกำมือของข้า การที่พวกเขาจะเปิดประตูหรือมอบเมืองให้กับข้าเพื่อแลกกับเจ้า มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือ ตามนิสัยความจงรักภักดีของพวกเขาที่มีต่อข้า ไม่ว่าจะเป็นจอมพลจั่วหรือองค์หญิงฉางหนิงแล้วนั้น การยอมแพ้มอบเมืองเพื่อแลกกับการที่ข้าจะได้กลับไป มันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ หลูเอ๋อ ข้าไม่อยากมีเรื่องขัดแย้งกับเจ้าเลยนะ ในเมื่อเจ้าให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์มากขนาดนี้ แล้วเหตุใดถึงไม่เป็นพันธมิตรปกครองฉางอานร่วมกันเสียเลยล่ะ ตระกูลเจียงของข้าเป็นพี่ใหญ่ ส่วนตระกูลหลี่ของเจ้าเป็นผู้ช่วยตกลงไหม ทำไมพระเอกมังกรผงาดฟ้าต้องจ้องข้าขนาดนั้นด้วย เขาโกรธเหรอ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะถึงยังไงก็ได้ เอ๊ะ ได้เหรอ แต่เจ้าจะรับรองได้หรือไม่ ว่าร่างกายของเจ้าจะมีเพียงแต่ข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชายอื่นเด็ดขาด หลี่เหยาเช่อจริงจังกับฉันถึงขั้นยอมสละตำแหน่งเลยเหรอ กลยุทธ์หญิงงามมันใช้ไม่ได้ผลสำหรับข้าหรอกนะ ข้าไม่ยอมหลงกลเจ้าหรอก ข้าจริงใจด้วยจิตวิญญาณและหัวใจของข้านะ เอ๊ะ เจ้าเลิกหลอกล่อข้าเสียทีเถอะ ตระกูลเจียงของข้ายอมเรียกเจ้าว่าฮ่องเต้ซะยังดีกว่ายอมเป็นหุ่นเชิดฮ่องเต้ให้เจ้า หลูเอ๋อไม่มีใครรู้หรอกนะ ว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร การเข้าใจเรื่องราวปัจจุบันให้ชัดเจน มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เดี๋ยวเชอเจ้าก็แค่อยากจะนอนกับข้าเท่านั้นเอง ไอ้คนอันธพาลหน้าหนาหน้าทนจริงๆ อย่าบอกนะ ว่าเจ้าเพิ่งรู้ตัว ที่ข้ารีบเดินทางมาจากไทหยวนหามรุ่มหามข้ามเช่นนี้ก็เพื่อเจ้า ฮะ ปล่อยข้านะ ผลัก นี่ฉันเกือบจะอาจึกอาจึกกับพระเอกมังกรผงาดฟ้าไปแล้วเหรอเนี่ย ฉันเป็นผู้หญิงนะ ถ้าความลับแตกขึ้นมา แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง